Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผมว่ามันมีมังกรตัวหนึ่งที่กำลังเนียนอยู่เว้ยตอนนี้มันมีมังกรตัวหนึ่งที่เนียนอยู่นะครับมังกรตัวนั้นคือใครทุกคนน่าจะเดากันได้ไอหมอนี่เนี่ยผมว่านะฮะมันน่าจะกำลังเนียนอยู่ผมว่าปู่ไม่ใช่ราชามังกรปู่น่าจะเป็นคล้ายๆเอเพปแต่ปู่เนี่ยน่าจะแตกต่างจากเอเพปตรงที่มันสงสารมนุษย์อาจจะเป็นมังกรที่แบบรักมนุษย์อ่ะคือคุณปู่เนี่ยบอกว่าอะไรรู้ปะปู่บอกว่าฉันทนไม่ได้ไปดู cutscene คุณปู่ฉันไม่ได้ต้องการครอบครองโลกใบนี้แต่ฉันก็ไม่สามารถทนดูผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ทรมานได้ถ้าให้ผมเดานะผมเดาว่าถ้าจงลี่เป็นมังกรจริงๆอ่ะเขาน่าจะเป็นมังกรสายสงบเว้ยก็คือเขาไม่ได้ต้องการพลังอำนาจเขาไม่ได้ต้องการจะต่อสู้เขาไม่เหมือนเอเพปที่อยากจะทวงเทรเวตคืนเป็นมังกรคล้ายเอเพปแต่เป็นทรงที่แบบว่าไม่ได้เป็นเจ๊เกี้ยวกาดแล้วก็พอเห็นมนุษย์เนี่ยแบบว่าแตกพ่ายแบบโดนลุมกระทืบอะไรเงี้ยแบบมนุษย์แบบเฮ้ยเฮียนี่มันสงครามระหว่างเทพอสูรแล้วทำไมต้องลากมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยมันทนดูไม่ได้สู เนี่ยเห็นปะมันทนดูไม่ได้เฮียก็เลยเดี๋ยวเฮียจัดให้นะฮะเฮียก็เลยมาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปกป้องมนุษย์อารมณ์ประมาณนี้ผมคิดว่าจงลี่น่าจะเป็นตัวละครประมาณนี้เป็นมังกรเหมือนเหมือนตัวเอเพปนั่นแหละแต่เป็นสายสงบนั่นเองครับเป็นสายสงบอันนี้ในความคิดของผมนะแต่ทฤษฎีของราชามังกรเนี่ยเออทุกคนจะมองไปในทิศทางไหนอันนี้แล้วแต่นะครับอันนี้แล้วแต่แต่นี้จะเป็นในความคิดของผมผมว่าทั้งเอเพปทั้งจงลี่ไม่ใช่ราชามังกรราชามังกรตอนนี้ครับอยู่ไหนกำลังคุยกับรากทุเรียนอยู่ตอนนี้นะครับกำลังกำลังแบบว่าดูดดูดซึมน้ำที่อยู่ในบ่อบาดาลอยู่ตอนนี้ เออแล้วก็มีประตูอีกอีกเจ็ดบานนะปิดอยู่ นะครับ เนี่ยตรงนี้จงลี่กับเอเพปนะผมเชื่อว่าเป็นมังกรโบราณแล้วก็อายุเนี่ยก็คืออ่ะเอเพปเราไม่รู้อายุเท่าไหร่แต่จงลี่เนี่ยหกพัน หกพัน ปีเกิดอะไรขึ้นได้หลายเรื่องเลยนะผมว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆเออที่จงลี่จะเป็นแบบมังกรเหมือนเอเพปนะครับ